สวัสดี รับเข้าหนึ่งใบครับผม Simpson Bandit ตัวนี้เป็น Ghost ด้วยนะ Ghost จะเป็นรุ่นที่มีแว่นในตัวนะครับ เป็นแว่น smoke แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็ใส่ shield smoke มาด้วย โอเคจ้ะ ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing นะครับ ยังไงก็ต้อง Full ครับ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องขอบยางนะครับ แก้ปัญหาเรื่อง จริงๆมันมีรอยนี้อีกรอย เห็นไหมจะบอกว่าอันนี้ครับมันมันเกินงาน Detailing ไปนะครับ มันเกินไปตรงไหน เพราะว่ามันเป็นงานเก็บสีแล้ว เราอะไม่อยากให้ลูกค้าเก็บสีเก็บแลกเกอร์ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาทำถ้าจะให้มันเสมอหรือให้มันเนียนจริงๆอะมันต้องทำทั้งใบ แต่รูพวกนี้ที่มันกลมอยู่เป็นวงรีแบบนี้คมๆสวยๆอย่างเงี้ยมันจะไม่คมแล้วนะ ขอบยางมันจะไม่สวยแล้วนะ อย่างเงี้ย คือรอยมันเล็กน้อยมาก เดี๋ยวเราหาวิธีก่อนทำให้มันทำให้มันดูเนียนๆตาขึ้นมาก่อน เอาให้มันเห็นน้อยกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราลองหาวิธีดูนะครับ ว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็น่าจะพอทำได้นะครับสำหรับงานพวกงานแต้มสีพวกงานอะไรเงี้ยน่าจะพอทำได้ครับขอบยางหลุดทั้งใบเลยจ้ะเอาอย่างนี้นะครับหมวกใบนี้รู้สึกว่าจะเป็นยุโรปสเปคนะครับหรือก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคลิปที่แล้วสายมันระยงระยามากนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตเก็บสายแบบนี้นะครับ ต้องการซาวจากหูฟังชุดนี้มาก เพราะว่ามัน work สุดนะจ๊ะ โอเคอ่ะอืมอ่ะมา หรือนะครับ เครื่องมือไม่รู้จะเอามาทำไมเยอะแยะ บอกไม่ได้ว่าจะใช้ตัวไหนบ้างนะครับ เปิดชิวก่อนลักษณะกลไกแบบนี้ดูแล้วคุ้นๆไหมคุ้นๆเนาะโอเค เดี๋ยวนะ ในตัวชิวมี Pinlock ครับ มีรอยมาด้วยนะ ดูสังเกตนะมันมีรอยมาอยู่แล้วนะนะครับ เออ มีรอยขยี้มาด้วย โอเคจ้ะ เดี๋ยวถอดล้างครับ รอบหนึ่ง Pinlock ล้างแล้วต้องเข้าตู้ด้วย ว่า Pinlock มีฝุ่นไม่ได้ ใต้ Pinlock ตัวนี้นี่มีฝุ่นเต็มเลยนะจ๊ะใช้เบอร์อะไรวะเนี่ย ขออนุญาตถอดกลไกออกก่อนเลยนะครับ ตัวตัวนี้ก็จะใหญ่ไป อ่า ใหญ่ไป โอเค แล้วของ Milwaukee เขาก็จะเป็น อืม อืม อือหือ ใส่เกลียวมาโคตรเยอะใส่กันคายด้วยจ้าฮะ โอเคโหน็อตหมวกกันน็อกพี่เขาใส่กันคายด้วยเป็นไงได้สิจ้า แล้วกันคายมันจะสีเดียวกันไหมเนี่ย โอเคโอ้โหทายันหัวเลยเว้ยเฮ้ยอ่ะมาได้จ้ะ อ่ะยกออกได้เลยโอเค กลไกตัวนี้เหมือนอะไรไหมลองสังเกตดีๆ มันมีความเหมือนอยู่นะครับ อืมแต่ลักษณะของเขาก็มีความคล้ายครับแต่ไม่เหมือนกันสักทีเดียว อืม อะแดปเตอร์ใส่ใส่อะแดปเตอร์แบบนี้ไม่ได้ไว้แสบ เหมือนผลิตมาให้ใช้กับหัวมันแค่นั้น แต่พี่ว่ามันก็มีตัวยาวขึ้นอีกนะแต่ก็เป็นสองทอดเนาะ ใส่กันคายทุกตัวเลยจ้ะ น็อตก็ยาวนะครับใส่กันคายด้วยโอเคจัดไปครับผม หัวน็อตพวกเนี้ย เนี่ยจะมีบางหัวที่เป็นสนิม เราอะล้างสนิมให้ได้แต่ว่ามันเป็นแบบนี้นะ มันจะกลับมาเป็นอีกนะผมบอกก่อนนะเพราะว่าชั้นผิวมันสูญเสียไปแล้วครับชั้นผิวที่เคลือบก็เป็นพวกชุบพวกอะไรแบบนี้มันสูญเสียไปแล้วก็คือสูญเสียไปแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นอีกครับแต่ว่าตามหน้าที่ครับตามตามโปรแกรมคือทำให้นะครับ ก็จะ อ่ะมา ทีนี้มาดูตัวนี้ซิโอ้โหยาวเชียวลูก แต่ตัวนี้ต้องใช้อันนี้ อึ๊บ ตัวนี้เราถอดนวมแก้มก่อนดีกว่า ดูมันติดติดขอบยาง อืม อืม หือ เสียงเขาลั่นดีจัง โอเค จ้ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ออกสองข้างเลยจ้า ปอกสาย ลักษณะปอกสายเย็บติดจ้ะ เรียบร้อยปอกสายทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ การใช้ข้อต่อเยอะๆอย่างเงี้ยมันคอนแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ให้เรื่องของ เรี่ยวแรงที่มันควรจะเป็น แต่ไม่เป็นไรครับ งานหมวกกันน็อกมันก็ไม่ได้เป็นงานที่ต้องใช้แรงอะไรเยอะแยะนะครับ อืม อืม อืมเหมือนอะไรไหม อ่าดูชุดนวมด้านหน้านี้เหมือนอะไรไหมดูนี่ดูดิ อ่าฮะเหมือนอะไรไหมเนี่ย อืม อืม ดูข้างในโฟมอ่ะเหมือนยี่ห้ออะไรไหมอ่ะดูนะ อ่าดูแล้วก็วิเคราะห์เอากันเองนะครับไม่มีการ ผมไม่ได้บอกว่ามันมันคืออะไรแต่ก็ให้ดูแล้วก็ให้คิดกันเอาเองนะครับย้อนย้อนดูคลิปผมดูอ่ะ มันมีความคล้าย มากๆอ๋ออันนี้เป็นกาวอ่ะลูก ถ้าเป็นกาวนะโอ้โห ชุดใหญ่ เอาออกมาก่อนมาเดี๋ยวติดกลับไปใหม่ดีกว่านะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นแค่ กาวสองหน้าเฉยๆนะครับ คือเขาไม่มีตีนตุ๊กแกมาให้ติดโพสิชันนี้คือไม่มี อ่ะ อือหือ จ้ะมามา ขึ้นมาทั้งชิ้นเลยลูกขึ้นมาขึ้นมา อืม โอเคบลูทูธ ดูแหมเหลือไว้หน่อยนะพี่ <laughs> นี่คือขอบยางทั้งใบนะจ๊ะขอบยางทั้งใบเป็นอย่างนี้เนาะ จ้าโอเค แหม ที่มันอยู่ได้เพราะว่ามันถูกบลูทูธนะครับกดทับ เดี๋ยวนะ ห้ามฉีกนะลูกห้ามฉีกนะครับ โอเค โอเคที่หลุดออกมาคือกาว เนื้อของขอบยางคือยังอยู่ดีเดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อนที่จะแปะกลับไปเพราะในนี้มีฝุ่นเต็มนะครับ ห่อฝุ่นไว้ เอางี้ครับเดี๋ยวขอแผ่แล้วก็รีจิตดีกว่านะครับ โฟมถอดไหมไม่ต้องถอดโอเคอย่าไปถอดมันเลยลูกโฟมนะ งานมันใหญ่เกินนะครับ นี่ไงมีแว่นนี่โอเคครับ โอเคจ้ะเดี๋ยวมาดูกัน จ้ะมาถึงเวลาที่เราจะต้องรีจิตนะครับมาเริ่มที่นวมหัวก่อนเลยนะครับ เป๊กที่เราดึงออกมาครับเป๊กเป๊กโอเคนะครับจุดตำแหน่งดูนะมีจุดขาวๆเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าขาวๆนี้มาจากอะไรนะครับ ซิมสันอเมริกาเห็นไหมหมวกใบนี้นะครับจะเป็นน่าจะเป็นหมวกที่หิ้วมาไม่ได้เป็นหมวกที่มีเอ่อไม่ได้เป็นหมวกที่ที่ที่มีตัวแทนในไทยหมายถึงว่าใบนี้นะไม่ได้ซื้อผ่านตัวแทนในไทยน่าจะเป็นหมวกที่หิ้วมาดูจาก shell หมวกแล้วอะผ่าน ดูจาก shell หมวกแล้วอะเขา ค่อนข้างที่จะให้ space ค่อนข้างเยอะสำหรับคนศีรษะยุโรปนะครับ โอเคโอเคโอ้โห จากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือหนังตัวนี้ยังดีอยู่เลยนะ หนังตรงคอเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับ reflect นะครับ reflect ตัวนี้จะเป็นตัวสะท้อนแสงเพราะเวลาที่ใส่หมวกกันน็อกครับตรงนี้ครับมองจากด้านหลังไปในในตอนกลางคืนที่โดนจากแสงไฟรถเนี่ยตรงนี้จะสะท้อนแรงๆมากๆนะครับจะสะท้อนอยู่แถวๆบริเวณคอเรานะครับตรงนี้ครับ reflect ตรงนี้ผ่านครับผมนมแก้ม จ้ะปลอกสายรัดคางเมื่อกี้โอเคถอดได้แล้วเพราะว่าด้านในเป็นตีนตุ๊กแกครับอุ้ยขอโทษ ข้างในเป็นตีนตุ๊กแกนะจ๊ะโอเค จ้ะปลอกสายรัดคาง clean สักรอบครับเปลี่ยนทรงแน่นอนจ้ะ Wire protection นะจ๊ะโอ้โหคลักมาเชียนะครับทั้งฝุ่นทั้งเกลือนะครับหลายสิ่งอย่างนะครับ อืมไปผ่านครับผม จ้ะ ขอบยางรอบใบด้านในของขอบยางก็จะมีทั้งคราบกาวแล้วก็คราบฝุ่น ดูนะดูนะ มีทั้งคราบกาวและคราบฝุ่นโอ้โหที่อย่างนี้แน่นใส่อีกนะประมาณนี้ประมาณนี้เป็นอย่างเงี้ยทั้งวงครับต้องทำความสะอาดก่อนจ้ะขอบยางตัวนี้ผ่านนะ ครับผมบลูทูธครับบลูทูธไม่ rigid ครับผม จ้ะกลไกนะครับ กลไกอ่ะตอนถอดนะครับคือสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับ มีสนิม มีสนิมนะครับหัวน็อตมีสนิมนะครับหัวน็อตไม่กวงนะครับ ไม่เสียครับ ผ่านไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวล้างก่อนหัวน็อตนะโอเคจะผ่านไปก่อนครับผมกลไกครับ position ดีครับทุกอย่างครับเมื่อกี้ที่แกะออกมาก็ไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้ผ่านครับผม ตรงนี้เป็น glass แล้วกันเนาะเราเรียกมันว่า glass แล้วกันเนาะคือแว่นแว่นที่อยู่ในหมวกครับเดือยสมบูรณ์สองฝั่งครับผมโอเคจ้ะตัวนี้ผมให้ผ่านนะครับตัวนี้ไม่ได้ rigid ครับอ่าไม่ให้ไม่ได้ rigid แต่มาดูนะ ดูนะ คุณพระโอเคมีการขยี้มาโอเคได้จ้ะมันจะมัวนะพอเวลาใส่เข้าไปครับ จ้ะ visor โรงงานครับผมเป็นของแต่งนะครับเป็น visor สีทองนะครับพี่เขาน่าจะขี่กลางวันบ่อยๆโอเคครับตัวนี้ผ่านครับผมจ้ะ มาดูที่ตัวหมวกกันดีกว่า บึ๊บ อืม โฟมนะครับไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะครับ นะครับ โฟมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับรูโฟมกลมดีนะครับทุกอย่างที่เป็นสันเป็นขอบทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับระบบ Airflow ลองสังเกตดีๆว่าโฟมที่เขาออกแบบมาตรงนี้จะดันหัวตรงนี้จะเป็น Airflow ที่ให้ space กับนวมหัวนะครับตัวนี้คือผ่านนะครับรูกลมๆนะแต่นะครับตรงนี้มีการใช้งานเนาะทีนี้มันเป็นขี้เกลือขี้เกลือขึ้นที่ขึ้นที่ป้ายครับ จ้ะโอเคเคลียร์ครับไม่ยากครับทำได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ตัวนี้คือโอเคไหม โอเคจ้ะ อ่าขอบยางทั้งใบคือหลุดมานะครับด้านด้านบนนี้ก็หลุดนะครับ อ่าโอเคและอีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่อยู่ใต้แลกเกอร์นะ แต่ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่อยู่เหนือแลกเกอร์นะ เดี๋ยวนะเอาให้ดูตัวนี้คือเหนือแลกเกอร์ตัวนี้คือใต้แลกเกอร์เท่ากับว่าหมวกใบนี้ครับผลิตที่ฝั่งยุโรปเป็น certificate ของ อี ซี อี สองสองศูนย์ห้านะครับเป็นมาตรฐานมาตรฐานก่อนที่จะเป็นสองสองศูนย์หกนะครับอ่าโอเค หมวกใบนี้น่าจะผลิตปีประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับจะเป็น Bandit Growth นะครับ ได้จะทำได้ทีนี้ขอบยางนี้หลุดมาด้วย แล้วขอบยางเขาอะครับเป็นขอบยางที่เรียกได้ว่าเป็นพวก เป็นขอบยางประเภทขอบยาง ไอ พี อะครับ ไอ พี หมายความว่าขอบยางที่กันฝุ่นนะครับอ่าลองดูลองดูนะ อะไรที่กันฝุ่นกันน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้นต้นด้วย ไอ พี มาตรฐานโรงงาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง ครับมันจะมีในเรื่องของขอบยางพวกนี้นะครับการผลิตขอบยางพวกนี้เขาต้อง test กันแล้วครับว่าพอเวลาที่ปิด shield ไปแล้วลมเข้าไหมนะครับในปิดอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับตอนเปิดนะไม่ใช่ว่าเปิด shield แล้วจะบอกว่าขอบยางมี ไอ พี แล้วลมไม่เข้ามันไม่ใช่นะดู สอบถามมาก่อนดีกว่า <laughs> นะครับเออคือปิดปุ๊บลมมันจะไม่เข้าเพราะฉะนั้นการตั้ง position ของตรงนี้ครับมันต้องพอดีพอดีไม่เพเยอทั้งบนและล่าง position ของเจ้าตัวนี้จะขึ้นอยู่กับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ดูดีๆรูด้านหลังกลม อ่าแต่รูด้านหน้าทำไมถึงมี mark ตรงจุดนี้เพราะว่าเขาตั้งได้ครับเขาสามารถตั้งให้แบบนี้ได้แบบนี้ได้นะครับ มีเหตุผล อ่ามี mark ทั้งสองรูเห็นไหมเพราะ อันนี้เขาผลิตมามันไม่มีไซส์เป็น universal ของหมวกรุ่นนี้แต่ตัวหมวกตัว shell หมวกครับจะต้องปรับให้เข้ากับ เอ่อ position ต้องปรับให้เข้ากับ shell หมวก shell หมวกตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นการตั้ง position ก็จะสำคัญนิดนึงได้จ้ะผมไม่ติดผมตั้งได้นะครับ อืมโอเคในรูนี้มีตะแกรงตะแกรงก็สวยๆครับรูกลมๆครับปัญหาของเจ้าใบนี้เลยครับมีอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวขอดูก่อนขอพิจารณาดูก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นการซ่อมแลกเกอร์ผมไม่อยากไม่อยากเชียร์ให้ไปซ่อมแลกเกอร์เพราะว่า ตรงนี้เป็นสันเป็นเหลี่ยม พอซ่อมแล้วครับเหลี่ยมพวกนี้เหลี่ยมมันตรงๆโค้งๆแบบนี้พอซ่อมแล้วอาจจะไม่โค้งนะ งานซ่อมครับมันก็คืองานซ่อมอยู่วันยังค่ำมันไม่ใช่งาน factory พูดกันตรงๆนะครับเราก็ได้สอบถามคุยกับเจ้าของแล้วก็เจ้าของอ่ะคือเขาก็โอเคแต่เดี๋ยวผมขอลองดูอีกนิดนึงครับว่าทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ไหมที่มันจะกลับไปบ้านสภาพนี้ผมอยากให้มันสภาพดูดีกว่านี้หน่อยนึงนะครับจ้ะโอเครูพวกนี้กลมๆ ถ้าไปทำแลกเกอร์ใหม่ครับรูพวกนี้มันไม่กลมด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการพ่นครับถึงจะเป็นเฉพาะจุดผมก็กลัวในเรื่องของสีของแลกเกอร์สีของเรซินครับที่จะมีความใสความเหลืองไม่เท่ากันพอเวลาซ่อมแล้วบางทีไม่ซ่อมจะดีกว่านะเพราะว่าถ้าซ่อมแล้วว่าซ่อมเฉพาะจุดบางทีเป็นดวงนะ ก็ต้องดูนะครับ โดยรวมครับหมวก Simpson Bandit ตัวนี้เป็นหมวกที่ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับดูดิ มันได้อารมณ์เนาะ มันเป็นหมวกที่มองเข้ามาแล้วมันได้อารมณ์มัน glow อ่ะมัน <sighs> มันได้อารมณ์เอางี้ดีกว่านะครับ ติ๊กเกอร์ตัวนี้ติ๊กเกอร์ตัวนี้เป็นติ๊กเกอร์ที่ติดมา ด้านนอกนะครับแต่ใช้แลกเกอร์คนละอย่างกันกับที่ตัวหมวกนะครับ ไม่รู้สิ สัมผัสแล้ว มีความด้านกว่าตัวหมวก เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอพิจารณาดูอีกทีครับว่าตรงนี้สามารถ พรีเซตได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็ดาร์ฟครับ กลัวกลัวรุนแรงแล้วก็บินนะครับ ที่ตัวหมวกตอนนี้ยังไม่เห็นว่ามีริ้วรอยอะไรขอล้างก่อนจ้ะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไป clean up กันก่อนครับ เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม กับเจ้า Simpson Bandit Ghost นะครับ จริงๆมันคือ Ghost Bandit คาร์บอนด้วยนะครับ ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ครับ แก้ไขในเรื่องของขอบยางทั้งหมดรอบใบเลยนะครับ ขอบยางรอบใบคือหลุดแบบหลุดมาเลยอะติดอยู่ก็คือที่บลูทูธอย่างเดียวเพราะว่ามันถูกหนีบนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้มันคือนอกเหนือจากงาน Detailing มันคือต้องไปเก็บในเรื่องของแลกเกอร์แล้วนะครับ แล้วเราคิดว่ารอยมันไม่ได้เยอะอะ มันเห็นนะ แต่ถ้าหมวก ต้องเก็บรูพวกนี้บอกเลยว่าจะไม่กลมนะครับ และยังไงก็จะมองออกในเรื่องของการเก็บงานมานะครับ แล้วเราว่า price to pay แล้วมันดูไม่สวย เราก็ปรึกษากับเจ้าของครับ เจ้าของก็โอเค ไม่เป็นไร ไม่ติด ถ้าไม่เก็บตรงจุดนี้ก็ไม่ติดนะครับ ก็โอเคครับ พี ซี เอส T Step ครับ แล้วก็ Ceramic Coat T Step เช่นกัน นะครับ เหลี่ยมคมร่องลึกของ Simpson ที่เขาให้มาจากโรงงานนะครับ มาเต็มบอกเลยนะครับ มาเต็มคมชัดลึก <laughs> มันแบบนั้นจริงๆนะครับ อืม ใสเนี่ยใสมากใสมากๆนะครับเซรามิก firm ดีแล้วนะครับ พร้อมส่งกลับครับผม ก็ใช้คำว่าเซรามิก firm ไหมคือมัน มันนอกจากความใสอะครับ มันฉ่ำแล้วมันไม่เยิ้ม มัน firm มันก็คือใสๆ gloss แต่ว่า เขาจะไม่ ไม่มีความเยิ้มอ่ะอืมครับ ประมาณนั้นนะ นวมภายในครับ หรือล้างซักทั้งใบนะครับ หรือทั้งใบนะครับ รวมถึงแว่นด้านในนะครับ เราก็ coat ให้ด้วยด้วย soft coat ที่เราใช้นะครับสำหรับตัว visor แล้วก็ตัว glass ด้านในนะครับ อืม เนาะ เหลี่ยมร่องตรงเนี้ยของ Simpson เนี่ยต้องระวังดีๆนะ เนี่ยไอเหลี่ยมเนี้ยโห เหลี่ยมเนี้ย เหลี่ยมเนี้ยต้องระวังมากๆนะครับ บอกเลยถ้าใครทำอยู่จับอยู่นะครับ Simpson แค่เราใช้งานอะ เรายังจะเจอปัญหาเรื่อง ไอเหลี่ยมตรงเนี้ย มันจะชอบไปโดนตรงจุดอื่นก่อน มันจะไปโดนตรงจุด เออไม่ใช่ คือจะไปโดนให้เป็นรอยก่อนนะครับ แล้วเครื่องขัดอะครับ มันมีแรงขัดของมันอยู่ พอเวลาที่มันโดนเนี่ย มัน มันสีมันลอกออกได้เลยนะ มันเฟดหายได้เลยนะ สำหรับเครื่องขัด แต่ว่าเราอะครับบอไม้บอมือกับหมวกกันน็อกทุกใบแหละ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยทำดีกว่าทำแล้วพังนะครับ อืมอยากจบให้มันสวยๆ แล้วก็ มีความนอกจากสวยแล้วก็อยากให้เขา สมบูรณ์กลับบ้านนะครับ ใช้งานกันอีกยาวๆเนาะหมวกกันน็อกใบหนึ่งนะครับ ราคาไม่ได้ถูกเลย หมวกกันน็อกใบนี้น่าจะมี สามถึงสี่หมื่นนะครับ อ่าอันนี้เป็นรอยนิ้วมือรอย trim รอยอะไรเงี้ยแลกเกอร์ค่อนข้างแข็งนะใบเนี้ย ให้แลกเกอร์มาเยอะแล้วแข็งด้วยนะครับ อืม โอเค งั้นเจ้า Simpson Bandit Ghost ใบนี้ผมขออนุญาตปิด job ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ